สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ อดีตเลขาสมช.เผย ตำรวจสลายม็อบเกินกว่าเหตุ ระวังเจอคดี กสม.เตรียมตรวจสอบ อดีตเลขาสมช.เตือนตำรวจ ระวังเจอคดี สลายม็อบเกินกว่าเหตุ ชี้ ยิ่งสุมไฟ นายกยิ่งพังไวขึ้น กสม.เตรียมหยิบยกการชุมนุม2ม็อบขึ้นตรวจสอบ ชี้หลักสิทธิมนุษยชน ต้องไม่ใช้ความรุนแรง หวังทุกฝ่ายเคารพความเห็นต่าง ใช้แนวทางสันติวิธีแก้ปัญหาพลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษ พรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.กล่าวว่า กฎหมายเป็นที่มาของการให้อำนาจเจ้าหน้าที่กระทำการใดๆได้ แต่กฎหมายก็จำกัดอำนาจของเจ้าหน้าที่ในการกระทำเหล่านั้นไปพร้อมกันด้วย หาใช่การให้เจ้าหน้าที่กระทำการใดๆได้ตามอำเภอใจ ซึ่งเป็นไปตามหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรมกรณีการเดินขบวนขับไล่นายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจของกลุ่มราษฎรต่างๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยรูปการกระทำของพวกเขายังคงอยู่ในกรอบของสิทธิเสรีภาพในการเรียกร้องแสดงความคิดเห็นและเป็นการดำเนินการอย่างสันติปราศจากอาวุธเทียบเคียงลักษณะการเคลื่อนไหวแบบสากลเช่นประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกเขาปฏิบัติกันความเข้มข้นของการเดินขบวนก็ยังไม่ยกระดับเข้าเกณฑ์เป็นภัยคุกคามที่จะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการกระทำที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญคุ้มครองการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าจำเป็นต้องปฏิบัติการทางยุทธวิธีตอบโต้ด้วยการฉีดน้ำยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาต่อกลุ่มผู้เดินขบวนนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นก่อให้ขยายตัวลุกลามเป็นความรุนแรงหรือไม่สมควรที่ตำรวจต้องปฏิบัติการเช่นนั้นแล้วหรือสื่อมวลชนและประชาชนต่างมองว่าเจ้าหน้าที่ไม่เป็นมืออาชีพรังแกทำร้ายประชาชนเพราะดีกรีของสถานการณ์ครั้งนี้ยังไม่ถึงระดับขนาดต้องปฏิบัติการถึงขนาดนั้นและเชื่อว่าจะยังไม่เข้าเกณฑ์ข้อยกเว้นทางกฎหมายที่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติได้อีกด้วยดังนั้นตำรวจต้องอย่าหลงคิดว่าอำนาจของพรก.บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินจะคุ้มครองตนเองได้เสมอไปในอดีตมีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าการปฏิบัติการแบบนี้มันพาเข้าสังเตกันมาแล้วพึงยึดถือหลักนิติรัฐนิติธรรมไว้เสมอส่วนผลงานของการปฏิบัติการครั้งนี้ผลลัพธ์คือเป็นการสุมเพลิงนายกสืบทอดอำนาจติดจรวดให้พังเร็วขึ้นไปอีกพลโทภราดรกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กสม.ได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างต่อเนื่องซึ่งจากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ 16 และ 18 กรกฎาคม กสม.มีความห่วงใยต่อการใช้ความรุนแรงโดยวันที่ 16 กรกฎาคมมีการกระทบกระทั่งจนทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายกสม.เห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการใช้ความรุนแรงที่ไม่ควรเกิดขึ้นการใช้เสรีภาพในการชุมนุมที่ได้รับการรับรองและคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ ขณะที่การชุมนุมวันที่ 18 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้มาตรการต่างๆเพื่อควบคุมฝูงชนและยุติการชุมนุมเช่นการฉีดน้ำการยิงแก๊สน้ำตาและการใช้กระสุนยางทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากรวมทั้งผู้สื่อข่าวที่มีปลอกแขนชัดเจนนอกจากนั้นยังมีการใช้ลวดหนามหีบเพลงเป็นแนวกั้นกสม.เห็นว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นอุปกรณ์ที่มีอันตรายและอาจมีผลต่อความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของผู้ชุมนุมซึ่งตามแนวปฏิบัติขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการใช้อาวุธที่เป็นอันตรายที่ไม่ถึงแก่ชีวิตเพื่อการบังคับใช้กฎหมายควรใช้เท่าที่จำเป็นเมื่อไม่สามารถใช้วิธีอื่นที่ดีกว่าได้และต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับผู้ชุมนุมดังนั้นกสม.จะหยิบยกทั้งสองกรณีขึ้นมาตรวจสอบกสม.ขอย้ำถึงความสำคัญการไม่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าโดยฝ่ายใดและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายจะรับฟังและเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่างใช้แนวทางสันติวิธีแก้ปัญหาคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนสากลและหลักนิติรัฐนิติธรรมเป็นสำคัญรวมทั้งความสำคัญสิทธิด้านสุขภาพของตนเองผู้อื่นสังคมในการใช้สิทธิและเสรีภาพช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ